สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Family จันนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ วันนี้เราก็ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงนะคะ คือตื่นมาเพื่อที่จะเก็บของนะคะ เรากำลังมีทริปนะคะที่จะเดินทางไปที่วัดพระแม่มารีหนองแห้งนะคะ ขุนยวมค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เรานัดกับสมาชิกนะคะ ทีมงานไว้ แปดโมงที่มอเตอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ก็ เก็บของอยู่อะค่ะ เยอะมาก ก็เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามดูกันนะคะว่า การไปสัมผัสชีวิตครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของกันนะคะ เพราะว่าของเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะน้าแอด
สวัสดีครับ
อ่าวันเช้านี้นะคะน้าแอดพามาทานข้าวที่ร้าน ร้านชื่อว่าอะไรคะ
เสมอใจ
ร้านเสมอใจ แล้วร้านเสมอใจนี่คือเป็นร้านอะไรยังไงคะ
ก็มีเสียงเล่าอ้างว่าเป็นหนึ่งในเชียงใหม่ในเรื่องของอาหารเหนือข้าวซอย
อ๋อ เป็นหนึ่งในเชียงใหม่เลย
เราก็อยากรู้ว่าเสียงเล่าอ้างนี้นะมันจริงแค่ไหนสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
อืม อ๋อ แล้วมาบ่อยไหมคะ ปกติมาบ่อยไหมคะ
อ่ามาหลายครั้งแล้วนะครับมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
ก็จะมีโอกาสถ้าผ่านมา ละแวกนี้ก็จะ แวะจะแวะชิมครับ
อ๋อถ้าผ่านมาแล้วแวกนี้ก็แวะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองลองมาชิมดูนะคะว่าที่แวะที่พามานี่คืออร่อยจริงหรือเปล่านะคะ
ต้องต้องชิมครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลองชิมดู
อ่าต้องชิม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
ลองดูครับ
ค่ะ
Okay.
เป็นไงคะ โอ้โห
ลำค่ะ ลำเต๊ะเจ้า
รสชาติรสชาติอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าร้านนี้ใช้ได้ค่ะ ขอ อ๋อ สุดยอดนะคะ
เนี่ยมาครั้งแรก
ผู้อาวุโส มหาสมณะ และกรรมการปฏิเสธและยอมรับ และจะถูกประหารชีวิต แต่จะกลับคืนชีพในวันที่สาม
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่วัดพระแม่มารีหนองแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่วัดเป็นยังไงนะคะ วันนี้คุณพ่อค่ะ ผู้อำนวยการของเราจะเป็น ประธานในพิธีนะคะ
จี พี เอส พาไปไหนแล้ววะ จี พี เอส พาไปไหนแล้ววะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอสั้นๆคร่าวๆนะคะ ที่เราถ่ายทอดก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเพจนะคะ แล้วก็ YouTube ของแผนกนะคะ กับทุกๆท่านนะคะ ยังไง อี พี ต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะคะ ว่าจะเป็นน้องๆคนไหนค่ะ ยังไง อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ